สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับอ้นกลางกันนะครับ นี่ครับคือลักษณะของอ้นกลางครับ ตัวเขาจะขนสีดำทั้งตัวนะครับ โคนสีดำปลายขนจะขาวๆนะครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากครับ ตัวจะเล็กกว่าอ้นใหญ่ ที่เขาเรียกกันว่าอ้นกลางก็คือมันก็ขนาดมันอยู่ที่ตรงกลางครับ มันจะมีอ้นเล็ก อ้นกลาง อ้นใหญ่ อ้นเล็กก็คือตุ่น มันจะตัวเล็กๆเลยครับ อ้นกลางก็จะอยู่ไซส์กลางครับ แต่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันครับ แต่ก็จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีมันจะมีสีออกหน้าแดงๆหน่อยครับ อ้นกลาง แต่ก็จะไม่มากเหมือนอ้นใหญ่ มันจะสีเดียวทั้งตัวครับ เนี่ยแบบเนี้ยครับ ตัวเขาจะนิ่มๆนะอ้นกลาง ดูครับ ดูมัน ดู ดู ดูมันปีน นี่ครับ ที่ผมเอาออกไปอุ้มถ่ายในมือให้ดูครับว่าลักษณะสีขนขนาดตัวเขาจะใหญ่ประมาณขนาดไหนครับ ก็นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเมียครับ <laughs> กลัวตก นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ สีขนเขาก็จะออกดำครับ ปลายขนขาว บางตัวก็จะออกน้ำตาลนิดๆ แต่สีก็สรุปว่ามันจะเป็นสีเดียวกันทั้งตัวนะครับ จะไม่เหมือนอ้นใหญ่เห็นไหมครับ ขนตรงหัวก็ไม่เหมือนกัน ลักษณะลายสี นี่ก็จะเป็นอีกตัวนะครับ นี่ขนาดตัวจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยครับ นี่จะเป็นตัวผู้ เห็นไหมครับ อันนี้ออกสีจะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ จะไม่ดำสนิทเลย ขนกะ อ้นกลาง เนื้อมันจะนิ่มๆครับดูมั้ย ขนจะนิ่มมาก ดูมัน <laughs> เออตก ใครชอบแบบนิ่มๆ ต้องอ้นกลางครับ ขนจะนิ่มๆกระยุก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  <laughs> ก็เอาไปเก็บก่อนครับ เริ่มกลัวแล้วครับ นี่ครับ ไปกลับ